สวัสดีครับ อยู่กับช่องของเล่นของโปรด วันนี้เราจะมารีวิว ยู เอ็กซ์ สิบสี่ Scorpio Spear เบย์เบลด X ตัวนี้ เซ็ต starter ยู เอ็กซ์ นี้ก็จะแถมที่ชูดมาด้วย เป็นที่ชูดสายสีเหลืองแบบยาวสำหรับบิดของเจ้าตัวนี้ก็จะคล้ายๆของ One Buster และเจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เดี๋ยวเราจะลองไปชูที่สนามดูกัน Ready set three two one go shoot ทุกคนว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเจ้าตัว ยู เอ็กซ์ สิบสี่ Scorpio Spear ไปแล้ว บ๊ายบาย